Do I lose? 네가 변했냐고 손길이 들어봐. I'm the one that I'm the one. 내 머리 위로 사뿐사뿐 run up in the gravity. But 쉽지 않은 놀라 My attitude 뭐든지 만 골라. From the east side to the west side. Oh why in my time of 하나둘씩 놀라. We got the move. 울려 퍼져 worldwide. Check my profile on the website. Oh why in my time of
สวัสดีค่ะ พวกเรา Kiss of Life ค่ะ
Kiss of Life Julie ค่ะ
นัตตี้ค่ะ
Kiss of Life Princess Belle ค่ะ Kiss of Life Boss Baby 하늘ค่ะ
คำสารภาพสุดช็อกของ Kiss of Life ช่วงนี้หนูอินกับจุดจุดจุดใครก็ห้ามไม่อยู่ เออ
오.
จุดจุดจุดนี้คืออะไรฮะ อินกับอะไรกันบ้างช่วงนี้ครับ เชิญได้เลยฮะ
Bob. Let's go Bob.
음, 키씨?
คิสซี่ค่ะ
저는 이번 신곡에 빠졌어요.
ช่วงนี้
Midas Touch.
ช่วงนี้อินกับซิงเกิลใหม่มากเลยค่ะ Midas Touch
นอกจากอินกับซิงเกิลใหม่แล้วเมื่อกี้บอกอินกับคิสซี่ด้วยถูกต้องไหม
당연하죠.
แน่นอนอยู่แล้วสิคะ
เออ ไม่อินได้ไงเพราะคิสซี่น่ารักมากๆใช่ไหมฮะฮานึน
맞아요, 키씨 랑나카.
น่ารัก
ใช่แล้วค่ะ
잘한다
เก่งมาก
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 ครับมีใครอินเรื่องอะไรอีกฮะ
อินกับ next comeback ค่ะทุกคน ไม่รู้จำได้กันหรือเปล่า
จำได้ไหมฮะจำได้ไหมอ่าอ่ามาแล้วเริ่มมาแล้วนัตตี้เริ่มมาแล้ว <laughs> กำลังอินกับเรื่องนี้เออคนอื่นๆล่ะฮะจูลี่ล่ะครับ
아, 저는 어, 운동에 빠져 있습니다. For hot body, for Midas touch.
ช่วงนี้อินกับการออกกำลังกายมากเลยค่ะ เพื่อ hot body หุ่นแซ่บๆ แล้วก็ Midas Touch
อันดับสองของรูปเราเลยก็คืออาหาร
ไทยสวยไหมไทยสวย
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ทำไมถึงชอบเอ้ยมีคนใครใครบอกหิว
ใครบอกหิว
ใครพูดหิว หิว
ไปกินข้าวกันไหมคะ
다들 데이트 신청을 하시네요.
อ๋อ
นัตตี้ ถ้าพี่เขาไปจะชวนเขาไปทานอะไรดี กินอะไรดี
ไปกินอะไรแซ่บ
วันนี้ ได้เลยเขาบอก
เดี๋ยวเลี้ยง พี่เขาบอกจะเลี้ยง
ใช่ เขาจะเลี้ยงเรา
อ่ะสี่คนเดียว
เลี้ยงสี่คนนะ โอเค งั้นจบ fan meeting เลยไปเลยฮะ
Go.
ไปเลยวิวทำไมชอบถ่ายรูปอาหาร หรือเป็นเหมือนพวกคนไทยทุกคนคือก่อนทานต้องนิดหนึ่ง
ก่อนกิน ไม่นิดเยอะมาก
หรอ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  และฝีมือการถ่ายของเราเพื่อนๆชมไหมฮะว่าเออถ่ายรูปมาได้แบบน่าทานมากอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคิสซี่คิดว่าไงบ้างคะสวยไหมน่าทาน
이거 잘 찍는 거예요?
อันนี้ถ่ายสวยใช่ไหมคะ
잘 찍 었어.
ถ่ายสวยนะ
สวย
이거 잘 잠깐만 이거
สวย
อันนี้ถ่ายสวย
잘
อันนี้ถ่ายสวย
อันนี้อาหารไทย
ข้างนี้เป็นอาหารไทยเนาะ
맛있 겠 다
อันนี้ถ่ายเมื่อไหร่บอกพี่ได้ไหม
ครั้งที่เราได้กลับมาไทย
ถ่าย
ด้วยใช่ น่าจะอ่ากินกับป๊าป๊ามากินครอบครัวค่ะ
อ่า
ใช่
ก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ เราอาจจะได้เห็นรูปภาพอาหารที่หลากหลายจากนัตตี้ได้อีก
Tonight let's start a masquerade. I'm coming over, but nobody knows. Nobody knows I'm on the bond. You're gonna dance in the shadows. Guess what? I want a good time forever. That's right. You was good. Take your time, take your time, time, take your time, time, take your time, time, time. Let's flip that switch. I'm a wild, I'm a wild, wild, I'm a wild, wild, I'm a wild, wild.